สวัสดีครับ พบกับผมเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทรครับในรายการปลอดหนี้วิถีปราชญ์ครับรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของแขกรับเชิญในแต่ละสัปดาห์ครับเพื่อมาค้นหาความสุขบนพื้นฐานแห่งความพอเพียงโดยการไปถอดบทเรียนวิถีปราชญ์จากคนต้นแบบครับจากที่เมื่อวานครับคุณเซฟได้เดินทางมาพบกับคุณแหม่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับวันนี้เราจะมาติดตามกันต่อว่าหนุ่มน้อยของเราจะเข้าถึงความพอเพียงกับบทเรียนบทใหม่ในการใช้ชีวิตได้อย่างไรไปติดตามชมกันครับ
มีโอกาสได้ไปเรียนรู้เรื่องของการพึ่งพาตัวเองได้เนี่ยผมว่ามันก็มีประโยชน์แน่นอนในอนาคต
มันทำให้เกิดการเรียนรู้อะค่ะว่าการที่เราจะสร้างกลุ่ม สิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงมากๆ ก็คือกลุ่มคนที่จะต้องมีแนวคิดอุดมการณ์แล้วก็อะไรที่เหมือนๆกันก่อน การที่เราอยู่ที่นี่เราทำการเกษตรเจริญรุ่งเรืองอยู่คนเดียวเงี้ยแล้วถ้าทำแบบนั้นมันก็ไม่ต่างกับ สิ่งที่เราทำอยู่ในเมืองค่ะก็คืออยู่ของเราไปอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสที่เราจะได้ทำเพื่อคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยค่ะจากจุดนั้นละค่ะก็เลยมาเป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มม่วนใจ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่
ครับ
สวนของพี่ปุ้ยใช่ไหมครับพี่
ครับผม
เห็นพี่ปุ้ยบอกว่าพี่ปุ้ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากในหลวงรัชกาลที่ 9แล้วสิ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาเนี่ยคือเรื่องไหนครับแล้วอะไรที่พี่ปุ้ยเอามาปรับใช้กับการทำตรงนี้บ้าง
ครับ ครับจริงๆเราก็เหมือนกับสิ่งที่ได้มาก็คือเรื่องของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งมันจะเป็นแกนกลางที่ทำให้เรา สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะสิ่งที่พระองค์ท่านสอนมาตลอดเนี่ยคือมันจะอยู่ในเรื่องของทางสายกลางอะไรเงี้ยครับจะทำอะไรให้เรา
ครับ
พอประมาณมีเหตุผล
ครับ
มีภูมิคุ้มกันแล้วก็ใช้ความรู้ โดยที่มีคุณธรรมอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นแก่นที่เราเอามาใช้ มาปรับใช้ในชีวิตของเราอะไรเงี้ยครับ
ครับก็เหมือนกับที่ผมเห็นตรงนี้ว่าเราก็ไม่ได้ไปปลูกแบบใหญ่โตมโหฬารเราก็ปลูกแต่พอดีแล้วดูแลให้ทั่วถึงใช่ไหมครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์
ครับ ครับ จุดเปลี่ยนคือจริงๆตอนนั้นก็ทำงานเรื่องของวางแผนมันเหมือนกับเราก็จะรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วคือถ้าเราโตขึ้นไปเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงไหนแล้วก็มาย้อนถามตัวเองว่าตรงนั้นเรามีความสุขหรือเปล่ากับจุดที่เรากลับมาทำเพื่อให้คนอื่นได้เยอะขึ้นเนี่ย ตรงไหนที่เราจะมีความสุขมากกว่ากัน
เวลาเรารับมาจากชาวบ้านคนอื่นนะครับเรา มีการคัดกรองอะไรยังไงครับ
คือตรงนี้มันของถ้าของเราเนี่ยในกลุ่มเนี่ยจะเป็นพื้นที่วิจัย
ครับ
ก็เหมือนกับเราเริ่มทำตั้งแต่ทำต้นพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์แล้วก็คัดเลือกคุณภาพดีแล้วก็ส่งต่อให้กับชาวบ้านซึ่งเขาเอาไปปลูกตอนนี้โมเดลที่เราชัดที่สุดก็คือในเรื่องข้าว ครับที่เรารับซื้อจากชาวบ้านเพราะว่าก่อนอื่นที่เราจะรับซื้อเราก็ต้องทำตลาดให้ชัดก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ เริ่มจะมีกุหลาบมีผักเชียงดา
อืม ครับ
แล้วก็มีเก๊กฮวยครับทำให้ครบวงจรแต่ว่า ไม่ได้ไปรับซื้อแต่คือเขาต้องอยู่ได้
ครับ ครับ
แล้วก็พึ่งตัวเองได้
ครับ
อย่างนั้นคือเป้าหมายสูงสุดที่เราอยากเห็นนะครับ
อืมครับผมครับ พี่ปุ้ยแกก็จะแนะนำเรื่องของที่สวนแกก็จะมีความแบบเป็นคนที่มีความรู้จากบริษัทในเมืองใช่ไหมครับแต่ว่าเอาความรู้ตรงนั้นน่ะมาประยุกต์ใช้ไม่ได้หมายความว่าคนที่มาเป็นเกษตรกรเนี่ยต้องเป็นมาตั้งแต่เด็กเลยถ้าเรามีความรู้แล้วเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้อะมันก็สามารถใช้ได้ครับ
เมื่อก่อนความสุขมันก็จะวนเวียนอยู่ในเรื่องของตัวเราเองถ้าถามว่าคนคนหนึ่งประสบความสำเร็จในชีวิตอะไรบ้างถ้าเหมือนเด็กทั่วไปก็คือมีเรียนจบ ได้ทำงานที่ดีมีบ้านมีรถมีคอนโดมีครอบครัวแล้วก็ทุกอย่างก็จบอยู่ตรงนั้นแต่มันก็คือจะจบหนึ่งชีวิตเพียงแค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ย้อนถามตัวเองตรงนั้นแต่ว่าสิ่งที่เรากลับมาทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นความสุขของเราแต่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยแต่เรากำลังทำในเรื่องของ สืบสารงานพระองค์ท่านกับส่วนหนึ่งแล้วก็คือทำให้ชุมชนเราเนี่ยซึ่งเราเกิดและโตมาเนี่ยได้มีอาชีพได้มาสร้างคุณภาพชีวิตให้เขาดีขึ้นตรงนี้ครับมันเลยกลายเป็นมันเป็นความสุขที่ไม่ได้อยู่ที่ตัวเราละคือความสุขมันอยู่ที่ทุกอย่างที่รอบตัวเราเลยอะไรเงี้ยแล้วความสุขจากการเป็นผู้รับกับความสุขของการเป็นผู้ให้เนี่ยมันต่างกันเลยมันตอบโจทย์ในเรื่องของอุดมการณ์ของเรามากกว่าอะไรเงี้ยครับ
แม่ก็บอกว่าให้ซื้อโหระพาผมก็ไปหยิบมาเลย กลับไปบ้านแม่ด่า <laughs> นี่มันกะเพรา ผมก็เอาแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะแม่
จริงๆก็แยกกันแทบไม่ออก
ครับ
แต่ที่รู้ว่าโหระพาใส่แกง แต่กะเพราเนี่ยสามารถทำอาหารได้เลย
กลิ่นมันมีความต่างไหมพี่
กลิ่นจะมีความต่างครับพี่มองว่าโหระพามันจะฉุนกว่ามันเหมือนกับดับพวกกลิ่นคาวที่อยู่ในแกงได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ในขณะที่กะเพราเนี่ยเขาก็จะโดดเด่นของเขาอีกแบบหนึ่งแล้วที่โดดเด่นของกะเพราคือรสชาติที่มันจัดจ้านกว่า
แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือถามแม่ค้านะครับ
จบถูกต้องครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นผลไม้เย็นเนี้ยครับเด็ดได้เลยครับ
หมุนใช่ไหมครับ
บิดครับ บิดแรงๆ
โอ้
โอเค
โอเคครับเกิดมาก็เพิ่งเคยเด็ดนะครับมะละกอ
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติเป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งาน กสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
บทเรียนครั้งใหม่ครั้งนี้เนี่ยนะครับนอกจากว่าคุณเซฟจะได้เรียนรู้แนวคิดและแรงบันดาลใจจากคนต้นแบบที่เดินรอยตามศาสตร์พระราชาสู่ความยั่งยืนแล้วนะครับสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็น่าจะเป็นการเรียนรู้ถึงวิธีการจัดการแบบระบบเกษตรก้าวหน้าครับที่มีการปรับรูปแบบให้เหมาะสมกับบริบทของชุมชนเพื่อให้เกษตรกรเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้จำหน่ายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคโดยตรงเลยล่ะครับลดปัญหาความเหลื่อมล้ำสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับคนในชุมชนครับ
โซนนี้จะเป็นสวนผลไม้ที่พี่ปลูกไว้นะคะ มีมะม่วง มีลำไยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเสาวรส
อ๋อ
อันนี้เป็น
นี่มะนาวใช่ไหมครับ
ใช่มะนาว อันนี้เป็นค้างมะโมค่ะ ซึ่งมะโมตอนนี้มันหมดอันนี้ไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะได้กินแกงมะโมกัน
อ๋อ เป็นไงครับมะมอมะโม
เขาจะเป็นรูปกลมๆอะค่ะ คล้ายๆฟัก จะเป็นฟักชนิดหนึ่งแต่เป็นสายพันธุ์พื้นบ้าน
อ๋อ
รสชาติก็เหมือนฟักนะคะ
อืมครับ
ในนี้เป็น ฟาร์มเลี้ยงไก่ แต่ว่าเดี๋ยวขอน้องเชน้องเซฟเปลี่ยนรองเท้านิดนึงค่ะ คู่นี้ค่ะ เพราะว่าอันนี้เหมือนกับว่าเดินทางมาจากนอกพื้นที่เนาะ
ครับ
คือเราป้องกันเชื้อโรคอะค่ะ เพราะว่าของพี่เป็นฟาร์มไก่ที่มันไม่ได้ใช้ยาปฏิชีวนะ ไม่ได้ใช้วัคซีนหรือว่าอะไรพวกเนี้ยคือ ป้องกันไว้ก่อนค่ะ ใช่ค่ะปลอดโรค
ไม่เคยเก็บเลยผมเพิ่งเคยเก็บครั้งแรกไข่ก็จะมีหลากหลายขนาดเพราะเวลาเราเห็นตามแผงเนี่ยก็จะเห็นว่า เป็นไซส์เท่ากันหมดคือไม่รู้ไปเห็นว่าอ๋อมันมีการคนละไซส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะพี่แหม่มบอกว่าก็ไซส์มันจะต่างกันเพราะว่าก็ไม่ได้ใช้อะไรกระตุ้นเลยอะไรเงี้ยครับก็คือปล่อยตามธรรมชาติ ไข่ที่เราเก็บมาในวันนี้นะฮะหลังจากที่ บริโภคกันเสร็จแล้วนะครับพี่แหม่มก็จะเอาไป ดูแลคนที่มาเรียนรู้นะครับก็จะเอาไปทำกับข้าวเลี้ยงแหละครับแล้วถ้าเหลือจากนั้นอีกเราก็จะเอาไปขายใช่ไหมครับพี่แหม่ม ก็นี่คือไข่ที่เก็บมาได้เมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้เราเก็บไปเพื่อใช้ทำอะไรครับพี่แหม่ม
กุหลาบนี่นะคะ เป็นพันธุ์กุหลาบมอนะคะ เป็น กุหลาบที่สำหรับทำชาค่ะ
ก็คือเราเอาไปแปรรูปอีกที
ใช่ค่ะ คือกุหลาบอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแปรรูปอะค่ะ จะเอาไปเป็นทำชากุหลาบ
ครับ
ก็คือเดี๋ยวจะไปเข้าเตาอบอะค่ะ
อืม
เพราะว่าของเราแปรรูป คือ จากที่เราปลูกเองถ้าสังเกตเนาะจากตรงนี้แปลงกุหลาบก็ไม่ได้เยอะมาก
ครับ
ก็คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกุหลาบของชุมชนด้วย เพราะว่า ส่วนใหญ่เราจะส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกอะค่ะ พอปลูกเสร็จเนี่ยทุกคนก็จะเก็บมาแบบนี้ค่ะ เก็บแล้วก็เอามาอบแห้ง แล้วก็เอามาแปรรูปเพื่อที่ว่าทำเป็นผลิตภัณฑ์ ส่งขายต่อ
อ๋อครับ
ก็คือถ้าในส่วนของสมาชิกม่อนใจอะก็จะเป็นทั้ง ต้นน้ำกลางน้ำค่ะ แล้วก็ส่งต่อไปน้ำก็คือลูกค้า ค่ะ แต่ถ้าเป็นชาวบ้านก็คือจะเป็นส่วนของวัตถุดิบก็คือจะเป็นต้นน้ำ
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้ดอกแบบนี้เก็บได้ไหมครับ
อัน นี้ยังไม่ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นดอกนู้นได้เลย
ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ
แล้วพอได้มีโอกาสมาทำอะไรอย่างนี้บ้างรู้สึกเป็นไงบ้างคะเนี่ย
จริงๆบรรยากาศเหล่านี้เป็นบรรยากาศที่ผมค่อนข้างที่จะ คุ้นเคยอะครับเพราะผมก็มีบ้านอยู่ที่ ต่างจังหวัดที่เป็นคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะครับ
เนี่ยค่ะเห็นว่าถ้าเราไม่ปิดป่าค่ะบางทีน้าเขาทำงานกันหรือว่าชาวบ้านมาช่วยทำเนี่ยค่ะ
ครับ
คุยกัน น้ำลายอาจจะกระเด็นลงไปได้แต่ถ้าอย่างนี้คือคุยได้เต็มที่เดี๋ยวเราจะคัดให้ได้ประมาณหนึ่งถาดเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ทดลองเลี้ยงแล้วก็เข้าตู้ดูค่ะที่ร้านอาหารนะคะเขาจะไปตกแต่งจานแล้วก็เอาไปเหมือนทำยำ
ครับ อืม
ใส่ในข้าวยำหรือว่าอะไรเงี้ยสวยๆด้วยค่ะ
ครับ
คือเขามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงด้วยนะคะมีวิตามินซีถ้าเรารับซื้อจากชาวบ้านเนี่ยก็คือ ดอกหนึ่งอะค่ะประมาณ1-3 บาทเลยอะค่ะ1-3 บาทก็คือ ถามว่าซื้อถูกกว่านี้ได้ไหมได้แต่ว่าการที่เราจะส่งเสริมให้ชาวบ้านอยู่ดีกินดีอะค่ะ คือเราก็ต้องรับซื้อในราคาที่แพงเสร็จแล้วพอแปรรูปเสร็จเนี่ยดอกหนึ่งอะจะตกประมาณ8 บาท
อืม
ค่ะซึ่ง8 บาทเนี่ยก็คือมันจะมีเรื่องของการจัดการและค่าการตลาดอยู่ในนั้นนะคะ
ครั้งสุดท้ายที่ผมทำไข่เจียวกินที่บ้านอ่ะวันถัดมาผมเข้าโรงพยาบาลเลย
เป็นไรอ่ะ
อาหารเป็นพิษ
แค่ไข่เจียวเลยนะ
ใช่
นี่ข้าวน้องเซฟนะคะค่ะ
นะครับ
มากินข้าวกัน
ครับผม
เป็นไงมั่งวันนี้
ไม่ค่อยได้ทำเลยอะครับ จะเรียกว่า ไม่ทำเลยก็ว่าได้คือผม ไม่เป็นเลยครับเรื่องครัวออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยครับก็เจียวไข่ออกมาก็จะคล้ายๆออมเล็ต ก็จะแบบว่ากระจัดกระจายนิดนึงนะครับ
หน้าตาอินดี้อินดี้
ใช่ครับ
<laughs> ต้องดูที่รสชาติอีกที
ค่ะอันนี้ จำได้ไหมคะอะไร
มะอะไรนะครับ
<laughs> มะโม
มะมอโม
มะโม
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 ลูกกลมๆอันนี้ก็เป็นไข่จากที่น้องเซไปเก็บมาเมื่อกี้
ครับผม
อันนี้เป็นยำผักที่เมื่อกี้ไปเก็บจะน่าจะเป็นอาหารคลีนๆหน่อย
ครับก็วันนี้เดี๋ยวลองกินดูว่ารสชาติเป็นยังไงมั่ง
ได้เลยครับลองดูครับ
เมื่อมีพออยู่ พอกิน อุ้มชูตนเองได้แล้ว ชุมชนก็ย่อมอยู่ได้ เรื่องของการเบียดเบียนก็จะลดลงทั้งต่อผู้อื่น และต่อธรรมชาติที่ควรพึ่งพิงกันด้วยความพอดี
ไกล กว่าที่ตาจะเห็น กว่าความจริงที่เป็น อย่างน้อยยังมีความฝัน พอได้ทำให้คืนอ้างว้าง อีกคืนได้ผ่านพ้นไป
เป็นไงบ้างคะน้องเซฟวันนี้มาเชียงดาว
วันนี้ก็ได้รู้อะไรเยอะเลยครับที่ได้คุยกับพี่แหม่มแล้วก็ได้รู้ว่าที่พี่แหม่มทำอยู่เนี่ยความเป็น เกษตรอินทรีย์ความที่แบบเป็นธรรมชาติจริงๆเนี่ย มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ หลายๆปัญหาที่เกิดอยู่ตอนนี้อย่างปัญหาสุขภาพเราปัญหาเกี่ยวกับมลพิษสารพิษอะไรเนี้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นหนทางที่จะแก้ไข เรื่องราวเหล่านั้นได้
ร้อนไหม
ผมกินให้หมดแล้ว ไม่ถือละเปียกหมดเลยเนี่ย ขายคอร์สแล้วแถมที่ดินด้วยไหมครับผม
ช่วง3ปีแรกเนี่ย ปีแรกๆเนี่ยพี่จะชอบไปโรงเรียนเก่าก็คือโรงเรียนสมัยประถมอะค่ะ
ครับ
ก็จะไปโรงเรียนชื่อโรงเรียนวัดจอมคีรีชื่อหมู่บ้านเนี่ยค่ะพอเข้าไปหาเด็กๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสนุกอะค่ะก็เราก็ทำกิจกรรมกันหลายเรื่องมากเหมือนกับว่าเอ้ยบางที
ครับ
มันต้องมีกิจกรรมอะไรที่มันไม่ต้องอยู่ในโรงเรียนมันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างกลุ่มเยาวชนขึ้นมาเนอะคือเด็กๆรวมตัวกันประมาณ7คนนะคะ
ครับ ครับ
7คนแล้วก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรก็มีคิดหลายอย่างเหมือนกันค่ะแต่สุดท้ายไปลงที่ว่าเอ้ยเรามารวมกลุ่มกันปลูกป่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วปลูกป่าอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ค่ะมันก็ต้องทำอะไรก็ตามที่มันครบวงจรในป่าก็เลยเป็นที่มาว่า
ครับ
ปลูกป่าทำแนวกันไฟแล้วก็ เดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติเด็กเยาวชนกลุ่มนี้คือพี่มองว่าเอ้ยน่าจะเป็นยามเฝ้าป่าได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ใครก็ตามที่เข้าไปในทำกิจกรรมอะไรในป่าที่มันเป็นการตัดต้นไม้หรือว่าบุกรุกพื้นที่คือเด็กจะช่วยเป็นหูเป็นตาค่ะแล้วก็เด็กจะรู้ด้วยว่าตรงไหนเป็นเขตป่าตรงไหนไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะอย่างวันนี้เนาะก็คือจะมีตัวแทนน้องๆกลุ่มเยาวชนเขียวสดใสมาที่นี่ก็หลายคนนะคะ
อืม โอ้เยอะมากนะครับ
ใช่ครับคือจะเป็นทั้งเด็กในชุมชนด้วยเด็กข้างนอกด้วยครับคือบางทีไม่รู้จักกันแต่มาทำความรู้จักกันข้างในอย่างเงี้ยครับ แต่คือว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากการบอกเล่าปากต่อปาก
อืม ครับ
ยิ่งเมื่อก่อนนี่อาจจะบอกว่าถ้าย้อนไปนี่ไม่มีโซเชียลก็คือมี Facebook นะครับ Facebook ก็คือจะเป็นแบบถ่ายรูปเช็คอินว่ามาปลูกป่าอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยจะบอกว่าปลูกป่าเรายังไม่รู้เลยถามว่าเฮ้ยการปลูกป่ามันมียังไงมีประโยชน์ยังไงเงี้ยจากครั้งแรก ก็มีครั้งที่2ใช่ไหมครับคือ เรารู้สึกชอบพอเราปลูกครั้งที่2ต่อไปเงี้ยเราเริ่มรู้สึกละมีการพูดว่าใช้ประโยชน์จากป่า ถ้าไม่ดูแลรักษาป่าเนี่ยคนที่อยู่กลางน้ำหรือว่าปลายน้ำเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใช้น้ำที่ดีหรือว่าไม่ได้ใช้
คือเราก็เริ่มเข้าใจมันขึ้นเรื่อย
ใช่ครับเริ่มเข้าใจขึ้นมันก็คล้ายๆคำว่าปลูกป่าในใจคนนะครับมันจะปลูกฝังไปเรื่อยๆ
ๆครับ
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
ถ้างานพี่นะอย่างตอนเนี้ยที่อยู่อ่ะก็คือหนึ่ง เอาต้นไม้ที่อยู่ตรงชั้นนั่นนะคะ เอามาวางตรงที่ปูผ้าตรงเนี้ยค่ะนะคะ ต้องปลูกตรงจัดสวนตรงนั้นทั้งหมดเลย
เนี่ยจากที่ผมเห็นมาตั้งแต่เมื่อวานนะก็ จะเห็นว่าคือพี่แหม่มมีทุกอย่างครบหมดแล้วหมายถึงว่าสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองสามารถที่จะมีรายได้มีทุกสิ่งทุกอย่างและขั้นต่อไปอ่ะอีกระดับหนึ่งอ่ะมันคืออะไรครับพี่แหม่ม
จากที่เราทำอยู่ทำกินเนาะคือของพี่ก็คือเน้นแบบว่าทำอยู่ทำกินก่อนแล้วก็เหลือกินก็ขายอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่ามาเป็นทำทุนแล้วก็ให้มันอยู่ได้
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเรารักที่นี่ถ้าเราเห็นที่นี่ เหมือนกับชาวบ้านเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่าการขายผลผลิตของเขาอะมันยาก
อืม
เพราะว่าเขาไม่สามารถกำหนด ราคาเองได้
ครับ
แล้วก็พืชบางอย่างอ่ะก็ปลูกตามกระแส เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะพาชาวบ้านไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือเริ่มต้นคือมันไม่เร็วแล้วมันก็ไม่ง่ายเนาะก็คือเริ่มต้นเหมือนเราก็ต้องทำของเราก่อนเนี่ยค่ะทำไปเรื่อยๆแล้วชาวบ้านจะเห็นเองพอเป็นที่ยอมรับเนี่ย
อ๋อ ครับ
เราจะค่อยๆเข้าไปสู่ความรู้สึกของชาวบ้าน
อืม
เหมือนที่ การสร้างกลุ่มแต่ละกลุ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าชาวบ้านเห็นสิ่งที่เราทำแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาคิดว่าถ้าเขาทำแบบเราบ้างเขาก็จะมีรายได้แบบเราแล้วก็อยู่ได้แบบเราอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่ายังไงเนี่ยคือชาวบ้านก็ยังเป็นวัตถุดิบอยู่เพราะฉะนั้นถึงต้องมีม่วนใจเข้ามาค่ะพี่มองว่าสุดท้ายมันต้องมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มกลางน้ำอะค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันจะมีเรื่ององค์ประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การตลาดเรื่อง marketing ทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็การขายที่ณวันนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่แค่การปลูกดอกกุหลาบเก็บดอกกุหลาบมัดดอกกุหลาบไปวางขายคงไม่มีใครซื้อแน่ๆเพราะฉะนั้นมันต้องมีกลยุทธ์ในการขายดอกกุหลาบ
ครับ ครับ
นอกจากกลยุทธ์การขายแล้วเรื่องการแปรรูปเรื่องพวกนี้ค่ะคือชุดความรู้ต้องมาทุกสิ่งอย่างเนี่ยค่ะม่วนใจเนี่ยเราจะไม่ซื้อราคาถูกจากชาวบ้าน
ครับ
ค่ะเราจะซื้อในราคาที่ชาวบ้านอยู่ได้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะจะไม่มีการกดราคาเสร็จแล้วทำไงต่อม่วนใจก็ต้องไปทำการตลาด
อืมครับ
ให้มันขายได้ราคาจริงๆแล้วมันคือการสื่อสารกับผู้บริโภคค่ะ
ครับ
มันเหมือนเอาความจริงไปพูดอะ ว่าเนี่ยสาเหตุที่มันแพงเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือปกติเนี่ยเวลาถ้าเป็นพ่อค้าคนกลางมาซื้อเนี่ยยังไงเขาก็กดราคาจนเอาตรงๆว่าแทบจะอยู่ไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็มีหนี้สินอย่างทุกวันเนี้ยค่ะคือชาวบ้านส่วนใหญ่
ครับ
คือมีหนี้หมดอะค่ะ
ครับ
มีน้อยมากที่ไม่เป็นหนี้อะไรเงี้ย
ผมค้นพบแล้วว่าถ้าผมมาอยู่กับพี่แหม่มผมจะทำงานอะไรครับเนี่ยแหละครับงานที่ใช้กำลังเนี่ยเหมาะกับผมที่สุดละ <laughs> ตอนนี้เต้ยพาพี่มาที่ไหนครับ
อ๋อ นี่เป็นพื้นที่ทวงคืนของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าจาก ชาวบ้านที่เขาขึ้นไปบุกรุกทำพื้นที่มันสำปะหลังเงี้ยครับ
อื
แล้วก็
ม
ทางเขตท่านก็เลย
ครับ
อนุเคราะห์ว่าดีเลยเห็นมีการมา ทำกิจกรรมร่วมกันกับชุมชนนะครับเขาก็เลยอนุเคราะห์พื้นที่ตรงนี้ให้นะครับ มีประมาณ4ไร่ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ขึ้นไปดูครับผม
โอเคครับ นำเลยครับ
นะครับผม เนี่ยครับนี่จะเป็นจุดที่พักกันตลอด เวลาทำอะไรเหนื่อยๆครับเพราะมันจะมีร่มไม้เก่าอยู่แล้วนะครับผม เรื่องปลูกป่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีในกระแสอยู่ตลอดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับก็เด็กๆเขาก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าเขาแค่รู้แต่เขาไม่ได้ลงมือทำถ้าหากคนที่เคยได้ทำเนี่ยมากกว่า2ครั้งหรือ3ครั้งทำไปต้นไม้ที่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเห็นความสำคัญผมคิดว่าตรงจุดนั้นแหละคนเรามันต้องเห็นรูปธรรมก่อนถึงจะเชื่อถ้ามีแต่คำพูดมันไม่เชื่ออย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นเพื่อนอย่างเพื่อนพี่เซฟมาเนี่ยครับก็เขาอาจจะยังไม่รู้ว่า ตรงจุดเนี้ยเมื่อก่อนเป็นพื้นที่ทำมันสำปะหลัง
อืม
แต่ถ้าได้ฟังเนี่ย แล้วอินตามเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็คือถ้าได้ลองลงมือทำจริงๆเนี่ยถึงจะรู้ว่าการที่เราลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับแล้วมันเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาเนี่ยมันจะมีคุณค่าทางจิตใจ
ครับ
แค่หนึ่งต้นเนี่ย เราลองทำดูก่อนว่าเราดูแลมันให้เจริญให้โตออกมาได้ไหม
อันนั้นก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเล็กๆ
ใช่ครับเป็นการเริ่มต้นเล็กๆแล้วก็เราก็จะภูมิใจอย่างเงี้ยครับ
แต่จริงๆผมมองว่ามันเป็นการทำเพื่อตัวเองเลยแหละเรามาปลูกป่าตรงนี้ผลสุดท้าย
ครับ
ผลมันก็จะมาถึงเราอยู่
น้ำ ใช่ๆๆเราก็ต้องใช้น้ำอยู่ดีมันก็จะถึง
ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ที่เราสร้างเด็กปลูกฝังเด็กที่คิดแบบนี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางทีอ่ะ ถ้าสิ่งเหล่านี้ถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็กอ่ะมันจะแข็งแรงเพราะว่าเขาจะโตไปกับอะไรเหล่านี้ครับเราอยู่กับตรงนั้นแล้วมันจะรู้สึกผูกพันยังไงมันจะเห็นคุณค่ายังไงนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เขาเติบโตมาอย่างผูกพันนะครับ
ความพอเพียงของแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันนะคะ มันจะเริ่มวิธีคิดที่ว่าจากจุดเราก่อนว่าเราคือใคร ความพอเพียงเนี้ยพี่มองว่ามันก็คืออาจจะตีความว่าเป็นจุดยืนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือความพอเพียงอ่ะคือพี่มองว่า มันเป็นความละเมียดละไมในจิตใจของแต่ละคนว่าตรงไหนที่เรารู้จักพออย่างเงี้ยค่ะ น้องเซฟเป็นคนรุ่นใหม่ เอาจริงๆแล้วน้องก็โหยหาความสุขในบางมุมเหมือนกันนะคะแน่นอนว่าน้องอาจจะมีความสุขในการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก บางมุมของน้องเนี่ยน้องจะพูดถึงเรื่องการเกษตร แล้วก็เรื่อง มันรู้จริงด้วยนะคะ น้องจะคิดถึงความสุขของพ่อแม่ พี่มองว่าการทำเกษตรเนี่ยค่ะ คือมันตอบโจทย์ของคนทุกอาชีพอะค่ะ คืออาจจะเป็นความสุขอีกอันนึงของน้องเขาที่จะมีโอกาสได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือที่ผ่านมาเนี่ย ผมเข้าใจว่าการพอเพียงอ่ะก็คือ ใช้เท่าที่เรามีก็คืออยู่กับสิ่งที่เรามี ไม่ได้ต้องไปพยายามทำให้ มีอย่างอื่น พอมาได้เห็นพี่แหม่มเนี่ยก็เห็นว่าการพอเพียงเนี่ยไม่ใช่แค่อยู่กับที่เรามีแต่เราจะทำให้ สิ่งที่เรามีเนี่ย มันมีระบบที่สามารถครอบคลุมในสิ่งที่เราต้องการนะครับระบบนี้จะสามารถทำให้ทุกคนอยู่ด้วยกันได้อย่างพอเพียงนะครับก็คือมีเพียงพอสำหรับทุกๆความต้องการครับ
เชื่อว่าการเรียนรู้ของคุณเซฟในครั้งนี้จะสะท้อนภาพความพอดีของการใช้ชีวิต และการรู้คุณค่าของทรัพยากรที่มีตามวิถีแห่งความพอเพียงอย่างยั่งยืนครับ ติดตามรายการปลอดหนี้วิถีปราชญ์ได้ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับว่าการไม่มีโลภเป็นลาภอันประเสริฐ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ติดตามเรื่องราวแห่งความพอเพียง และรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ปลอดหนี้วิถีปราชญ์และ YouTube Channel Bright TV / ปลอดหนี้วิถีปราชญ์
ผมมองว่าป่าหรือทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเป็นสมบัติของโลก คือมนุษย์ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำลายล้างโลกใบนี้ ผมคิดว่าเราอยู่ที่นั่นเรา ก็ต้องดูแลป่าที่นั่น
มาก